สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวาก้ากันชนเหล็กทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปนานครับกับ งานรีวิวนะครับผม วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวงานสร้างนะครับ เป็นงานสร้างของทางร้านนะครับ เป็น roll bar นะครับ roll bar กางเต็นท์อเนกประสงค์นะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าจากชลบุรีมากๆครับผม คันนี้คันที่2นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ แก้ไขจุดบกพร่องของชุดที่แล้วด้วยนะครับผม นี่นะครับ เป็นงานสร้างของที่ร้านนะครับผม นะฮะเดี๋ยวพามาชมกันเลยนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหน นะฮะ ตัวนี้นะครับประกอบด้วย roll bar 1ชุดนะครับ แล้วก็ คานข้างหลัง อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้สามารถถอดประกอบได้นะครับ แยกประกอบได้นะครับ วันไหนเราไม่ใช้งานนะครับ จะเหลือไว้แค่ roll bar ก็ได้นะครับ เหลือไว้ roll bar อย่างเดียวก็ได้นะครับ ตัวนี้ ทำความยาวพอดีกับตัวรถนะครับ ลูกค้า ฟิตมาว่าต้องสวยต้องเข้ารูปนะครับ นะฮะ ส่วนถาดข้างบนนะครับ มีความกว้างเมตร30คูณ2เมตร40นะครับ ถ้ากางออกมาแล้วอยู่ที่3เมตร60นะครับ ยาวอีก2เมตร40นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถพับเข้าได้เก็บได้นะครับ นี่นะครับ ไว้สำหรับเป็นถาดแหลกขนของ หรือ ใช้เวลากางเต็นท์นะครับกางเต็นท์ สำหรับ ครอบครัวนะครับ สำหรับครอบครัว มีจำนวนพื้นที่ใช้สอยเยอะนะฮะ ตัวนี้ถอดประกอบได้หมดเลยครับ แยกชิ้นหมดได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขาค้ำไว้เพื่อรับความแข็งแรงนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ เผื่อลูกค้าไปเจอ พื้นที่ต่างระดับนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ ตัวนี้ปรับระดับได้หมดนะครับ มีขาค้ำน็อกดาวน์นะครับน็อกดาวน์ทุกชิ้นนะครับ นะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานสร้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานสร้างงานพับ fitting แบบไหน ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0961290748 นะครับ โอเค วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ